งาน Fight Night Club นะฮะ สวัสดีครับอยู่กับผม Error Racer นะครับ ตอนนี้นะอยู่ในบรรยากาศงาน Fight Night Club นะฮะ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศรถในงานนะครับ เอฟ เอ็น ซี นะฮะ Fight Night Club นะวิ่งกันแบบ unlimited นะครับ รถมากันเยอะมากนะ นี่ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับอยู่ในไลฟ์สดสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยมาเยอะมากเลยพี่
มาเยอะ
แท็กซิ่งแท็กซิ่ง เขาวิ่งกันถึงเที่ยงคืนเลยใช่ไหมพี่
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเลยเหรอโอ้นี่ตีหนึ่งเลยเหรอพี่โอ้สุดมาก
ใช่ใช่ อยู่อยู่ไหว
อยู่ไหว
คนอะอยู่ไหวรถอยู่ไหวหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> นี่นะมันนี่ก็เป็นโซนรถแท็กซิ่งนะครับนี่นี่ นี่ อีโวแท็กซิ่งนะพี่นะ นี่ สามประตูเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในสนามนะครับ นี่ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศในสนามนะครับ ซิตี้ เซริก้า เดี๋ยวต่อไปจะเป็น แลมโบนะครับศึกแลมโบนะฮะ ทูโลแคน นี่ เป็นโชว์พิเศษนะครับ แลมโบวิ่งกับแลมโบ รถยุโรปก็มาเยอะนะครับวันนี้ นี่โชว์พิเศษ วอร์มเครื่องก่อน ต้องวอร์มเครื่องหน่อยนะครับยังไม่ถึงอุณหภูมิ อุณหภูมิซิ่ง นี่ บี เอ็ม บีเมอร์ แลมโบฮะ เอช ที โอ
สวัสดีนะครับแหม เขียวกับแดงแดงกับเขียวร้ายพอกันลุย จริงๆแล้วต้องเป็นคู่ชิงเงินรางวัลพิเศษนะครับสำหรับรถของโอพลังโอเลี้ยง คู่ชิงไม่มาคู่ชิงไม่มา แต่ว่าอาจจะต้องเลื่อนไปก่อน เลื่อนหรือว่า คู่แข่งรถไม่พร้อม โอเค
โคตรแรง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอ้ย รอด
อี ที เจอ อี เค เอ๊ เอาแล้วแท็กซี่ มองก่อนมองก่อน
หาเงินด่วนด้วยบอกเลี้ยวซ้ายตลอดทางเอ้ยไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวมึงไม่ต้องเลี้ยวก็ไปเปิดไฟเลี้ยวแต่มึงไม่ต้องเลี้ยวก็ไปอีก แม่งเปิดไฟเลี้ยวเรียก barrier เลย
มาครับ
เนี่ยเราแรงจนไม่มีใครวิ่งด้วยแล้วเนี่ย แรงจนไม่มีใครวิ่งด้วยแล้วเนี่ย จัดให้ stage two เดี๋ยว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 
อย่ายังยังยัง
หาเกียร์ไม่เจอ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เจอ ถนนย่น
เรียกโลก
แท็กซิ่งเจอถนนย่น
เฮ้ยวิ่งแก๊สเหรอโอ้โหวิ่งเลย
แอคซิ่งเจอถนนย่น
ใครจะดูดบุหรี่แถวนี้นะ
ซุปเปอร์แจ๊ส
เราจบคู่นี้ครับคู่นี้ แลมโบจากเอ็มเด็กทั้งคู่
เดี๋ยวรอดูแลมโบวิ่งนะครับ แลมโบตัวแบบ เอช ที โอ ด้วยนะไม่ธรรมดา ตอนนี้กำลังวอร์มเครื่องอยู่นะครับ
ก่อนครับรอรถ โปร แลมโบครับแลมโบจากเอ็มเด็กพร้อมแล้วเข้ามาโซนเลยครับ
มาแล้วนะฮะ แลมโบกินี่
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ เป็นแลมโบกินีนะครับแลมโบกินี แลมโบกินี แลมโบกินี แลมโบกินีจากเอฟเทค
โอ้ยคู่นี้ถือว่า ทีเด็ดของงานเลยนะครับผม
Track A ครับ Track A เป็นของ Earth M Tech นะครับ Earth M Tech Track A Earth M Tech Track B
อ่ะมาดูครับรถจาก เอ็ม เทค Auto Car ครับ
พร้อมสัญญาณให้สัญญาณเลยครับพร้อมให้สัญญาณ
พร้อมยัง พร้อมยัง
แลมโบเจอแลมโบ
เช็คพร้อมเลยลูก
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนให้กระบวนใหม่ให้กระบวนใหม่
ยัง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 เดี๋ยววนใหม่
เอิร์ธโทรบอกให้วนกลับมาเลยโทรบอกให้วนกลับมา
ไอ้วนวนแล้วรถติดยาวชิบหายเลย
วนย้อนมาเลย
เออ ไม่ต้องไม่เอาเลยมองกระจกข้าง
โหดจัด
นี่เลยนะ แต่ว่าชนะแล้วอ่ะ
ให้ย้อนสอนกลับ
หยอกเล่นหยอกเล่นแหม ใครจะไปว่าเอ็มเทคออโต้คาร์เป็นสปอนเซอร์
โคตรโหดอ่ะ เอช พี โอ twin turbo
ให้เอ็กซ์วาครั้งเดียวบอกพอแล้ว รอสักครู่ครับเดี๋ยวรอดูคู่แลมโบอีกรอบนึงครับพร้อมอีกทีครับ รอไปขี่ได้ยังครับไปขี่
คำว่าอะไรนะ จี ดี เอส เหรอ Genesis Auto
แลมโบครับแลมโบ
ใช่
พร้อมเข้ามาเลยครับพร้อมเข้ามาเลย
เดี๋ยวก็เห็น
พร้อมเข้ามาเลยครับเดินหน้าอีกเดินหน้าอีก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 นิดครับอีกนิดอีกนิดเดินหน้าอีกอีกโอเค
แลมโบเจอแลมโบ
อ้าวมาเลยครับพร้อมให้สัญญาณมือเลย
แบ็คเอพร้อม บีพร้อม
โอ้ย โอ้ย
แรงชิบหาย
คนแรง
โอ้ยกูละเสียวแทนนะ เข้าเส้นชัย
โอ้โห
เอาเลือกดิเลือกดิเลือกดิ
แรงจัด เฟอร์รารี่
ไอ้ร้านนู้นเขาขายอะไร
ออดี้ด้วย
ร้านนู้นพ่อค้าร้านนู้นน่ะที่ ขาย
ร้านเจ๊งไปแล้ว
แต่เนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ย
เจ๊งไปแล้วเจ๊งไปแล้ว
ขายอะไร
วิ่งด้วย
เค เอ็น พี Performance
บี เอ็ม เขาอ่ะ บี เอ็ม อ่ะ บี เอ็ม เอส เขาอ่ะ
อ๋อนี่นะนี่เหมือนกัน อ๋อนี่เหมือนกันครับเดินหน้ามาเลย
นี่เดี๋ยวให้ดูรถที่มาวิ่งนะครับ มี Civic เอฟ อี City พัน turbo Civic เอฟ อี นี่เซริก้า โคตรแรง ดูรถนะครับ สามประตู สามประตูนะฮะ รถเยอะมาก แจ๊ส จี อี รถเยอะมากนะครับนี่สามประตู Silver เอฟ ซี เอฟ ซี ซีนะครับ ที่พัน turbo ออจี้นะฮะ ออจี้ทีที พอร์เช่สามประตูอีกคันหนึ่ง มีสายดีเซลด้วย รถเยอะนะครับวันนี้รถมาเยอะมากนะครับ เอฟ เอ็น ซี นะวิ่งกันแบบ unlimit นะจนกว่ารถจะเหนื่อยอะ รถจะเหนื่อยหรือคนจะเหนื่อยก่อนนะครับนี่ สามประตูอีกคันหนึ่ง นี่ แลมโบกินี่นะครับตัวแรงนะฮะ ฮอนด้าเยอะนะครับฮอนด้าจะเยอะ นี่ แลมโบกินี่ เอช ที โอ อ๋อนี่ คันนี้แรงมาเท่าไหร่ครับผม
ประมาณพันตัวครับ
ประมาณพันเลยครับพี่
ครับ
แรงมาก turbo คู่
ได้ครับ
นี่ครับให้ฟังเสียง พัน เอช ที โอ พันม้านะฮะ โอ้ยเสียง twin turbo นะครับ แรงมาก นี่มี มีฝรั่งเขาหยอดเหรียญอยู่แล้วฮะ โอ้ เอ้ พี เค เทสลา นี่มีรถไฟฟ้านะครับเทสลา พี เค อี โว สาม จี ที อาร์ อู้ จี ที อาร์ จอดตรงนี้เต็มเลยครับ จี ที อาร์ อาร์ สามห้า เอ้ อี โว สามนะครับ เสียงก็เล้า เอ้ มาด้าก็มานะมาด้าสอง อี เค บอกแล้วว่า Honda เยอะจริงนะ Honda เยอะจริงนะครับ ไม่ใช่รถนะมันคือลัทธินะฮะ นี่ Honda นะ Fortuner นะครับ สายดีเซลก็มานะ นี่ อี จี เอฟ เค หล่อมาก นี่ผมพาเดินแบบว่าตรงกลางเลยนะ โอ้ เอ็ม จี ก็มานะครับ นี่ เอ็ม จี แดงนะฮะ แดงหรือส้ม โอ้ นี่ ซิตี้ เอฟ บี โอ้โหดี Honda หมดเลยตรงนี้ Honda นะ ของแท้ Honda โอ้ผมเดินแบบ ตรงกลางแท็กเลย พามาดูดูให้ครบนะฮะ นี่ อี เค คูเป้ ซีวิคคูเป้ นี่ นี่ แลมโบอีกคันนะครับ สีเขียวนะ สวยงาม ซิตี้ฟ้า แต่ชอบมาก อาร์ สามห้า รถในฝันเลยครับ มาเยอะมาก อาร์ สามห้า อีเจ้า จี ที อาร์ โอ้โหคนเรานะครับ แรงทุกคันต้องบอกว่างานนี้แรงทุกคันนะครับ งานนี้แรงทุกคันนะ สายกระบะก็มานะครับ ดีเซลมาได้หมดนะ งานนี้ เอฟ เอ็น ซี นะครับ ไม่แบ่งแยกว่าต้องเป็นรถ เบนซินดีเซลนะครับ มาได้หมดวิ่งด้วยกันได้หมดนะครับ จับคู่กันมันๆนะครับ ไม่มีคู่ก็มาเดี่ยวๆได้นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเขาจับคู่ให้นะครับ มาคันเดียวได้เลย โคตรมันนะครับ
ไปแล้ว ตีคู่เลยครับตีคู่เข้าไปเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยใจเย็นเฉินหลงใจเย็นๆเฉินหลง
ยูสามนะครับ นี่แค่แบบว่า
ใจร้อน
burn ยางครับ burn ยาง
ใจร้อนนะเราอ่ะ
นี่แค่ warm warm
กำนันโนต ชูตรงสูงแล้วสับลงอ่า เดี๋ยวใจเย็นๆให้เขาจอดก่อนให้เขาใส่เกียร์เดินหน้าก่อนกำนันโนตก็รีบเหลือเกิน เรียกรอบก่อน
เหลืองโคตรแรง นักเรียนสามเกียร์
เอาเอาได้ก็อย่าเบาเดี๋ยวหลง
ไปแล้วไล่แล้วโอ้ยฟอร์จูเนอร์กับ เอาละครับเข้าเข้ามาเลยนะเข้าคู่กันมาเลย รอดูออดี้วิ่งกับเทสลา
ดูเทสลาครับเทสลากับออดี้ ดูสัญญาณมือนะครับ
เทสลาโคตรโหด โอ้โหรถไฟฟ้าแบบ กินตั้งแต่ต้นกลางปลายเลย
ไปขับวนเข้ามามั่วมานะครับ สมัครก่อนนะครับ
ต้องมีสติ๊กเกอร์นะครับบอกทะเบียนรถนะครับ
โคตรมันนะแรงทุกคันบอกเลย แรงทุกคันนะครับ รถออฟโรดก็มานะครับ พี่ใหญ่นะ ฟอร์ดเรนเจอร์ดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้ยโคตรโหด
ใน บี เอ็ม เป็นพระพลเดชนะครับนักมวยนะครับ อ่ะ track B track A เป็น
เอ เอ็น พี Performance ครับ
แรงทั้งคู่นะครับแรงทั้งคู่
พี พี
ออดี้ยังนำอยู่ออดี้ยังนำอยู่ ออดี้ครับ
ทำอย่างนี้มันเกินไป ยิงยาวครับ
รอบเดียวนะครับหรือว่ายังไงรอบเดียว
กลับมาเลย
กี่รอบครับลุง
สลับแท็ก
กี่รอบครับกี่รอบ หรือยังไง
คู่นี้เนี่ยเขามี เขามีอะไรเดิมพันกันอยู่แล้วนะครับเราไม่อาจรู้ได้ เราไม่อาจรู้ได้นะ
ขอบคุณไหม
ไม่ไม่ยืนบนยืนบน
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณเอิร์ธขอบคุณ
พ่อพ่อพ่อ
โอเคครับโอเคครับขอสัญญาณมือนะครับ
ดูสัญญาณมือครับ พร้อมแล้ว
ออดี้ครับเข้าวินสองรอบครับออดี้ ออดี้ครับเข้าวินสอง
โอ้ย จาก เอ เอ็น พี Performance
มือนะครับขอเสียงปรบมือเลยครับทั้งสองท่านนะครับ